เคยคิดว่ารักเธอไม่อยู่จริงเพื่อเธอฉันทำให้ได้ทุกสิ่ง แล้วมันเป็นเพราะเหตุใดหรือรักไม่มีอยู่จริงจะจึงได้โยนมันทิ้งไปไม่ต้องมีหรอกเหตุผลจะ
เนี่ยภาพมันล้นมันเป็นอะไรวะเนี่ย
กี่หนต้องทนอีกกี่ที ไม่ใช่ว่ากลัวหรือรอจะไม่ไหว
อ๋อได้ละโอเค เออมามามากูทำได้ละ ภาพเต็มจอยัง อ่าภาพเต็มจอยังคนดู เอาไอ้เหี้ยจอเขียวเอาเอาเขียวไม่เอาเด้อนี่ไม่เอาเด้อ เฮ้ยคนดูแป๊บหนึ่งนะคนดูคนดูแป๊บเดียว โอ้จอเขียวจอเขียวปะ ทำไมในนี้กูดูแล้วมันเขียววะ เฮ้ยมันเขียวปะคนดูสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันไม่เสียใจ
เธอรักแล้วเธอต้องทน
ดู stream ตัวเองก่อน
ลำบากใจเกิดเป็นแผลในใจนาน
มีแต่จอเขียว
ยังไม่ทันได้
เอาเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่อยากจะมัวมาลังเลและก็ไม่รู้ว่าในวันนี้ถ้าเราต้องฝืนพยายามคงต้องถามใจตัวเองและ
แป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น stream ใหม่เดี๋ยวขึ้น stream ใหม่
ว่าจะใช้ใจดวงนี้ให้
แป๊บนึงได้ไหมอ่ะคนดูผมขึ้น stream ใหม่เดี๋ยว
พอแล้วพอที ต่อจากนี้
เดี๋ยวผมขึ้น stream ใหม่ให้เอาปะ เอ้ยคนดูสวัสดีคนดูห้าคนครับสวัสดีคนดูห้าคนครับเดี๋ยวขึ้น stream ใหม่นะ
กับเขาฉันจะไม่โทษ เธอเลยฉันเองที่โง่ เกิน